สวัสดีครับผมครูเอนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับทาง Channel YouTube ก็คือการนำคลิปไลฟ์สดนะครับเอามา ให้ทุกท่านได้ชมกันผ่านทางช่อง Channel YouTube นะครับทุกวันเวลาสิบอ่ะใช่ไหมไม่ใช่สิบดิ <laughs> ทุกวันเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่าถ้าเป็นทาง Channel YouTube เนี่ยถ้าเป็นทางไลฟ์สดเนี่ยจะเป็นเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับวันหยุดคุยกันทำประมาณ สิบนาฬิกาก็จะไม่ว่าคุยจะไลฟ์หรือว่าจะอัพคลิปส่วนใหญ่ก็จะเวลาประมาณนี้นะครับ ก็จะมาพบกับทุกท่านนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาวันหยุดนะมันจะเป็นตอนเช้านะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับวันทำงานก็จะเป็นตอนเย็นๆหลังเลิกงานนะครับแต่ถ้าทางช่อง YouTube คือทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับอ่ะวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับส่งท้ายปี ผมดูจาก list นะครับ list เลขที่ขอเข้ามาเนี่ย โอ้หนักแทบทุกเลขเลย ก็น่าจะเป็นการแบบว่าเหมือนทิ้งทวนนะทิ้งทวนปีเนี่ยว่าปี <laughs> เรื่องหนักๆปีหน้าขอเรื่องสบายแต่จริงๆก็ไม่สบายหรอกเลขเลขแต่เลขที่เข้ามาก็ค่อนข้างจะหนักแต่ว่ามันสามารถอธิบายได้จากรหัสตัวเลขยังไงเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันครับวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มสาม อ่า สามเจ็ดแปดห้า โอ้โหสามคู่ใครเห็นนี่ถ้าเป็นตาม ตามแบบ เบอร์มงคลนะครับวันนี้แทบ เฟียงทิ้งเลยนะครับแต่ถ้าเป็น การอ่านรหัสมาดูว่ารหัสรหัสจริงๆแล้วคนลักษณะประมาณเลขเนี้ยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับครูเอกขออนุญาตแชร์นะครับ ไลฟ์สดนะครับไปยังชั้นเรียนแป๊บนึงนะครับ เอ๊ะทำไมหาไม่เจอ โอเคเจอแล้วครับ อ่ะโอเคนะครับผม โอเคก่อนอื่นก็พูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนเลยนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะก็ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่ด้วยกันนะครับก็จะมีอ่าสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็ห้าแปดแปดห้านะครับทั้งสามคู่คุยทำเลขคู่ไว้แล้วสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูเลขกลุ่มสามตัวนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มสามเจ็ดแปด แปดเจ็ดสามแล้วก็ห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดห้านะ กลุ่มสามตัวและสองตัวคุยทำไว้แล้วนะครับไปดูเพื่อขยายความของกลุ่มนี้ได้เลยส่วนการรีวิวเลขสี่ตัวครับเช่นเคยผมจะอ่านจากตำแหน่งเป็นตำแหน่งเลยนะครับจะได้ทำความเข้าใจกันได้ ง่ายขึ้นในทางชั้นเรียนเนาะโอเคนะครับ เลขกลุ่มนี้นะครับ ครูเอกตั้งชื่อว่า พลังงานฟันฝ่า ฝ่าฟันนะพลังงานฝ่าฟันพิมพ์ไว้นะครับพลังงานฝ่าฟันคืออะไรทุกคนเห็นเลขเนี่ยถ้าในชั้นเรียนก็น่าจะพอแล้ว สามเลขเนี่ยเป็นเลขที่ออกเป็นเชิงแบบ แข็งทั้งสามกลุ่มเลย เอาว่าในไอ้ทั้งทั้งทั้งสี่ตัวเลยเอาว่าอันไหนที่เบาสุดนะก็น่าจะเป็นเลขห้านะครับเบาสุดแต่เลขห้าเนี่ยก็เป็นประธานของฝั่งดาวสุภเคราะห์เนาะซึ่งก็มีความแข็งอยู่ในนั้นพอสมควรเช่นเดียวกัน นะครับพอมารวมกันเนี่ยโอ้โหแน่นอน ต้องเป็นยอดนักสู้แน่นอนนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้อ่ะมาดูกันว่าแต่ละตำแหน่งเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> เริ่มจากตัวท้ายก่อนนะคุยขอเริ่มจากสี่ตัวท้ายก่อนนะครับสาม เจ็ด แปด ห้าตัวท้ายตัวตนครับเป็นคนที่ช่างคิดช่างพิจารณาเนาะแล้วก็มีความ แน่วแน่ในการในในเวลาสมมุติว่าเจอสิ่งอะไรที่เขาเนี่ยเขาขอจับก่อน จับแนวทางก่อนว่าโอเคอันนี้เป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ จะไม่ได้รีบเร่งว่าจะต้องแบบต้องมีการตรวจสอบ นะครับ แล้วก็ผมว่าเลขเลขเลขห้านี่เรียกว่าเลข คิว ซี นะ <laughs> ทุกอย่างตรวจก่อน ขอตรวจขอมองขอพิจารณาก่อนนะครับแต่ถามว่าตึงแบบเลขเจ็ดหรือเลขเลขหนึ่งไหมก็ไม่ตึงขนาดนั้นแต่คือขอตรวจก่อนนะเหมือนตำรวจอะ <laughs> มีด่านก็ขอตรวจก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ผมบอกเลยเลขห้าก็ไม่ค่อยยัดเท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้อันนี้พูดแซวขำๆนะครับเลขห้าก็จะไม่ได้มี ยงยัดข้อหงข้อหาอะไรเท่าไหร่นะครับ <laughs> อันนี้คือตรวจขอตรวจขอเช็คขออะไรพวกนี้นะครับ ขออะไรพวกนี้อยู่พอสมควร นะก็ ผมว่า เป็นเลขที่ไปสู่บางคนถามว่าเลขห้าคือเลขสติปิดสติได้ไหมโอ้แปดห้าเนี่ยโอ้โหนี่ปิดนะสำหรับคุยผมว่าเขาเป็นคนตรวจสอบอะ ช่างพิจารณา ถามว่ามันไปลองเลขพวกแรงๆได้ไหม มันก็เหมือนกับถ้าเกิดว่าเป็นแนวในเชิงเชิงบวกนะก็คือโอเคมันรู้ว่าจะต้องใช้พลังงานนั้นยังไง แต่ถ้าเป็น ด้านลบก็คือในในเมื่อมันรู้ว่ามันต้องใช้พลังงานยังไง เวลามันใส่มันก็จัดเต็มนะนึกออกใช่ไหมมันรู้ไง นึกออกไหมพอรู้ว่าเออเนี่ยอันเนี้ยพลังงานเท่าไหร่อ๋อพอใส่ ถ้าใส่เต็ม limit ได้ขนาดไหนเพื่อที่มันจะไม่ให้แบบว่าเออ มีผลต่อตัวเองแบบทำร้ายตัวเองกลับคืนมามันก็ทำได้คือมองทั้งสองมุมจะมองว่า ไอ้เลขห้านี่แหละ จะเป็นเลขที่เหมือนกับควบคุม ควบคุมพลังที่มันเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ ได้ดีแต่ว่า ถ้าคนเป็นคนดีอ่ะพลังงานนั้นมันสร้างพลังงานดีแน่นอนแต่ถ้าคนเป็นคนไม่ดีแน่นอนว่าคุณมีเจอเลขห้ามันต้องระวังเหมือนกัน เรียกว่าหัวหมอเลยนะครับ <laughs> คนเลขห้าตายเนี่ยนะครับอ่าประมาณนี้นะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปดนะเมื่อกี้เกริ่นไปนิดๆว่าเอ้ยมันคุมอยู่ไหม นะครับแนวทางเป็นเลขแปดเอาง่ายๆว่าคุณมองแล้วว่าสิ่งนั้นคุณกำลังจะทำอะไรสิ่งเนี้ยคุณจะทำอะไร พอคุณรู้ว่าคุณอยากจะทำคุณทำได้อย่างเต็มที่คุณตัดสินใจเลย ถือว่าถ้าถ้าคุณมองว่าถ้าเกิดได้เคยได้ยินคำทำนายเกี่ยวกับเลขสามห้านะที่บอกว่าเป็นคนเด็ดขาดนะแปดห้าหนักกว่านั้นนะ นะครับแปดห้าหนักกว่านั้นถ้าสามห้าเป็นทหารแปดห้าผมว่าก็น่าจะพวกผบอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับหนักเหมือนกัน รู้ปุ๊บใส่ปั๊บตัดสินใจปุ๊บพับปุ๊บพับโอ้โห แคล่วคล่องว่องไวหัวเร็วเลยแหละ ในการที่จะนำไอเดียอะไรไปใช้แบบโหจัดใหญ่จัดเต็มจัดหนักเพราะนั้นคนแปดห้าเนี่ยเจออะไรไม่ค่อยหวั่น อันเนี้ยแปดห้าผมยังมองว่า ยังมีความซอฟอยู่ตรงที่ว่าอึ๊บมองปั๊บเล็งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรื่องไหนเรื่องไหนคิดปั๊บปุ๊บจับเป็นขั้นตอนตอนแต่ได้เป็นห้าแปดนี่หนักเลย <laughs> อันนี้เอาเต็มที่ครับ ประมาณนั้นนะครับอันนี้แปดห้าถือว่าโอเคแต่ว่าทีเด็ดมันไปอยู่ตรงที่ว่าข้างหน้าอีกสองตัวเนี่ย การถ่ายทอดเป็นเลขเจ็ด คุณเชื่อไหมว่าเจ็ดแปดห้าเนี่ยผมเคยพูดแบบว่าถ้าเกิดมันจะทำอะไรนะมันไม่มีอะไรที่มันทำไม่ได้อะ มันต้องได้ทำมันต้องจริงจังทุกเรื่อง ยิ่งจะเป็นท้ายแบบเจ็ดแปดห้าเนี่ยใครห้ามก็ไม่อยู่ ผมให้ปลาวาฬมาฉุดเลยไม่ต้องเอาช้างช้างตัวเล็กไปก็ไม่อยู่ นะครับไม่อยู่อันนี้แน่วแน่มากคือถ้ามองในมุมดีคือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แน่วแน่ในเส้นทางที่ตัวเองอยากจะทำอยากให้มันเกิดอยากให้มันจะ สำเร็จอะไรพวกเนี้ยโอ้โหพวกนี้เขาพลังงานเยอะมากคือพลังงานในลักษณะของ inner ตัวเอง มาเลยผมจัดเต็มอยู่แล้วอะไรพวกนี้นะครับแล้วทีเด็ดคือมันเป็นเลขสามตรงวิธีการลงมือด้วย ทำจริงครับไม่มีหลอกถ้าคือเมื่อไหร่เหมือน เรากำลังยิง missile อะ missile ล็อกเป้าอะเออเหมือนเราล็อกเป้าอะไร <laughs> ประมาณนั้นอะ คือถ้ามันล็อกมันต้องได้คือถ้าจะพลาดก็พลาดเพราะว่าเออมันอาจจะแบบคนที่แบบคุณต้องเหลี่ยมกว่าเขาอะ แล้วคุณคิดว่าสามเจ็ดแปดห้านี่เหลี่ยมเยอะไหมโอ้เหลี่ยมเยอะนะโอกาสผมมองว่าถ้าจะโดนถ้ามันล็อกเป้านี่พลาดเป้าผมว่าน่าจะแค่ สองหรือสามเปอร์เซ็นต์ ในการพลาดแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็ก็พลาดได้เพราะมันใส่เต็มไงพอเราใส่เต็มมันอาจจะหักทิศทางมันหักน้อยแต่ถ้าใครที่จับทางคนเลขนี้ได้ก็น่าจะแบบพอหลบได้แต่คุณหลบตลอดไม่ได้หรอกเพราะเขาจัดเต็มแน่สมมุติว่าครั้งเนี้ย สมมุติเขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาทำจริงๆจังๆถึงแม้ว่ามันมีโอกาสพลาดแล้วมันพลาดจริง อีกสักพักเขา สวนกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ อีกสักพักไม่นานไม่นาน เขาสวนมาเลยเขาใส่จัดหนักจัดเต็มใส่คุณแน่นอน เพราะนั้นไม่มีเหมือน เหมือนนักมวยที่หมัดหนักต่อยวืดแต่ก็ต่อยต่อนึกออกไหมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้จนกว่ามันจะสำเร็จ นะครับวันนี้แหละคือพลังงานที่แบบจัดเต็มมากสำหรับคนนี้แต่แน่นอนครับคนที่มีพลังงานมีความคิดมีไอเดียหรือวิธีการลงมือขนาดนี้ ร่างกายสำคัญ ทั้งเรื่องของร่างกายของสมองร่างกายของร่างกายจริงๆนะครับ ภายนอกเนี่ยเต็มที่ ใช้พลังงานเยอะถ้าคุณอยากให้ซอฟต์ลงคุณต้องรู้จักถอดปลั๊กตัวเองบ้างบางทีนะ ทำให้ทุกอย่างมันเบาลงบ้างเช่นอ่าสมมติเราทำงานเจ็ดวันใช่ไหมพักแบบเต็มๆเลยวันหนึ่งเป็นอย่างต่ำนะ พักไปเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะเพราะว่า สมมติว่าอ่าพักวันอาทิตย์วันหนึ่งเนี่ยผมรู้ว่าวันจันทร์เนี่ย <coughs> คุณใส่เต็มแน่ <coughs> ทำงานเกินอยู่แล้วเกินเวลาที่มันกำหนดอยู่แล้วเพราะคุณจัดเต็มแน่สำหรับคนนี้ขยันมากครับขยันสุดๆไม่ว่าอะไรเข้ามาคุณจัดการมันได้หมดเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนผลข้างเคียงเรื่องของทั้งการใช้พลังงานตัวเองแล้วก็แล้วคนเร่งเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่ พูดตรงไปตรงมานะครับชัดเจนแนวทางชัดเจนมันตรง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 อ่ะ บางทีมันก็อาจจะ เรียกว่าอะไร <coughs> มันก็มีแรงปะทะเยอะ ทางเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของคำพูดคำจาสีหน้าท่าทางอะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องระวังด้วยนะครับซึ่งมันก็มีส่งอันนี้คือด้านหลังนะครับ <coughs> ซึ่งยิ่งถ้าเป็นด้านหน้า คุณคิดดูว่าคนนี้ <coughs> อากาศขนาดไหนเกิดข้างหน้ามาปุ๊บสามเจ็ดมาเลยอย่างนี้ เอาเรื่องเลยนะหน้าตาเนี่ยเอาสามเจ็ดแปดด้วยนะ <laughs> หน้าตาเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแบบนั้นเอกลักษณ์เป็นตรงเป็นตกไปเลขห้านะ หน้าตาเอาเรื่องแบบนั้นตลอด โอ้โหนี่แบบ ผมมองไปทางพวกทหารทหารอะไรไปเลย จริงจังตลอดเวลา นะครับเพราะนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับงานบริการหรืองานอะไรที่มันเกี่ยวกับ การที่ต้องแบบพบปะผู้คนที่แบบต้องอาศัยการพูดคุยเจรจาอะไรเบาๆอะไรซอฟต์ๆมาเนี่ยไม่ไม่ใช่แต่ถ้าคุณ เป็นคนมีเลขนี้นะแล้วคุณบอกว่าเฮ้ย ต้องทำอย่างนี้นะต้องทำอย่างนี้คือเขาเป็นลักษณะของ <coughs> ผู้นำในการบุกตะลุย <coughs> อาจจะเหมือนพวกทหารทหารตำรวจอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งงานที่แบบว่าต้องลุยงานนะไม่ได้สนใจบุคลิกตัวเองอะ เออเนี้ยได้ตรงแนวจัดไปนะครับ <coughs> อันนี้คือด้าน หลังกับด้านหน้าเนาะนะครับก็คือ เลขค่อนข้างแรง <coughs> เลขค่อนข้างแรง เรื่องปัญหาอุปสรรคเนี่ย ไม่มีกลัวไม่มีถอยไม่มีท้อนะครับเพราะนั้นพลังงานนี่จะเต็มมากนะครับคราวนี้ เรื่องเสริม แน่นอนว่าพลังงานจะเต็มเรื่องการเงินล่ะจะเป็นอย่างไรการเงินเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าตั้งใจหายังไงก็ต้องได้อย่างที่ผมบอกว่าเขาเป็นมนุษย์ล็อกเป้าอะ ล็อกเป้าจริงๆแล้วล็อกเป้ามีเลขแปดด้วยคราวนี้เรื่องหาเต็มสิบผมให้ยี่สิบเลย คือหาถึงแม้ว่าสาม เจ็ดหรือห้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นแต่ว่าพอมีแปดมีประสานกับกลุ่มที่แบบมีพลังงานในการหาเงิน ผมว่าเขาหาได้เก่งมากๆนะครับแล้วข้อดีคือวิธีการจัดการหรือว่าวิธีการใช้จ่ายของเขานะส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้เป็นของเล็กของจุกจิกอะไรพวกเนี้ยไม่มี ไม่มีนะครับไม่ของแต่ว่าถ้าเกิดว่าของใหญ่ของอะไรเนี่ยก็มีโอกาสที่จะใช้จ่ายออกไปได้พอสมควรเพราะนั้นก็ให้ระวังเรื่องของการใช้จ่ายของที่มันมีชิ้นใหญ่ก็พออย่างอื่นก็โอเคภาพรวมเต็มสิบผมให้แปดนะเรื่องของการการเงินนะ ภาพรวมแต่คนไม่ค่อยกล้าใช้หรอกว่ามันเหนื่อย มันทำเต็มที่ไงนะครับแต่สำหรับสำหรับครูเอกนะมองภาพรวมว่าเต็มสิบก็ให้สักแปดนะครับเรื่องของการเงินโอเคเลยนะโอเคเลย นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของ ความรักนะครับคู่ครองอะไรพวกนี้แน่นอนครับเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม จีบใครก็ไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าจะเอาต้องได้ อาการประมาณเนี้ย <laughs> นะครับมันก็ดูขาดเสน่ห์ไปพอสมควรในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรพวกนี้มันแต่ถ้าคุณต้องการความจริงใจความตรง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 ความแบบว่าเอ้ย กูรักเองข้ารักมึงอ่ะอืมประมาณเนี้ย ถ้าชอบสไตล์นี้อ่ะเลขนี้ตอบโจทย์ <laughs> แต่ส่วนใหญ่คนก็ไม่ชอบกัน <laughs> ผมก็เลยมองว่าอ่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็น เสน่ห์แบบมหาชนอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นลักษณะความจริงใจนี้จัดเต็มนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ สำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับครบถ้วนรอบด้านนะครับสำหรับหน้าหลังแล้วก็เรื่องเสริมการเงินแล้วก็ความรักนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามเข้ามาได้ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ ที่ใครก็ตามที่เป็นอยู่ในชั้นเรียนก็สามารถสอบถามได้ตลอดนะครับ แล้วก็ทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจ ให้ครูเอกจะทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆซึ่งสัญญานะครับเพราะว่าสัญญามาหลาย แบบมาเป็นปีๆแล้วแหละว่าจะต้องทำคลิปสี่ตัวจนกว่าจะครบนะครับจะครบที่ขอนะ <laughs> เพราะถ้าทำครบทุกกลุ่มเนี่ย อายุไม่น่าจะถึงนะครับเพราะมันมีหมื่นกว่ากลุ่มไง นี่ผมก็ใช้ชีวิตมาครึ่งชีวิตละ อีกครึ่งชีวิตขอไปทำอย่างอื่นบ้าง <laughs> คงไม่ได้รีวิวตลอดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วจะเจอกันกับครูเอกในคลิปถัดไปนะครับเจอกันทุกวันแน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม